สวัสดีกันช่วง สายๆวันนี้ทุกคนครับ วันนี้พาทุกคนได้มาที่ทุ่งนานะครับ แล้วก็มา ตัดแต่งนะครับ ตัดแต่งไผ่อันนี้ที่เห็นนี่ไม่ใช่ไผ่ป่านะครับ แต่ว่า เป็นไผ่บงหวานที่ผมได้ มาปลูกทิ้งไว้หลายปีแล้วแหละนะครับ ตอนแรกชาวบ้านเห็นเขาก็มองว่ามันเป็นไผ่ป่าครับ เพราะว่าโซนนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็น แต่ก่อนนี้จะเป็นป่าครับ ผมก็ได้ปลูกเขาก็บอกว่ามันรกนะครับ ผมก็บอกว่ารอดูก่อนอย่าเพิ่งตัดทิ้ง นะครับพอเข้าสู่ปีที่ 3 ปีที่ 4 ครับปลูกแบบไม่ค่อยได้ใส่ใจเท่าไหร่นะครับ สิ่งที่เห็นก็คือเนี่ยครับ หน่อมันเริ่ม ออกมาเยอะแล้วครับ ไผ่บงหวานครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นเบอร์อะไรนะครับ แต่ว่าหน่อก็ พอสมควรอยู่นะครับ ตามที่เห็นนี่ครับ ขึ้นเยอะเลยนะครับ ไผ่บงหวานครับ ได้มาตัดแต่งกิ่งบริเวณรอบๆออกนะครับ จริง ๆ มันไม่ควรที่จะปล่อยให้รกขนาดนี้ครับ แต่เนื่องจากว่าผมปลูกแบบไม่ค่อยได้อะไรครับ ก็คือประมาณว่าเป็นเหมือนแบบ ทั่วๆไปครับแบบบ้านๆเราก็ปลูกแบบทิ้งๆขว้างๆนะครับ แต่พอผ่านไปสักระยะหนึ่งครับ พอกอเขาใหญ่พอรากมันหาอาหารได้ มันก็จะเป็นไปอย่างที่เห็น เดี๋ยว จะพาทุกคนลองหักชิมหน่อดูนะครับ สักหนึ่งหน่อ ว่ารสชาติจะเป็นยังไง เอาหน่อนี้แล้วกันครับ